ยาย ฝนตกไม่หยุดเลยสองวันสองคืนติดต่อกันแล้วนะเนี่ย
เออ
แต่ก็ว่าเถอะยาย ยายไม่สงสัยเลยเหรอ
เฮ้อไอ้โกรกมึงก็คิดเหมือนกูใช่ไหม
อืม
ตอนแรกก็คิดว่ากูคิดไปคนเดียวซะอีก ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำว่าฉันเดิมไม่ได้ I am Ferrari เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย บ้านพี่อยู่ฝั่งกระโนน บ้านน้องอยู่ฝั่งกระนี้ หัวกระไดชนกัน อาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาเร็วสิ ข้ามคลอง รักกันรักกันเย้
ยายหลับนอนเหมือนตายนี่ตอนพระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักนะเย้ยมึงนี่ช่างบาปนะแช่งกูให้ตาย หายอีกแล้วนะมึง ทั้งปีเลย นี่ท่านอิน ผ่านมาสองวันแล้วยายหลานมันยังไม่มีความเคลื่อนไหวอีกเหรอ ใจเย็นๆไอ้หนู ผมว่าอีกไม่นานก็คงเดือดร้อน สมสารออกมาขอความช่วยเหลือหรือไม่ก็อดตายอยู่ในนั้นนั่นแหละ มึงจะไปอาบน้ำไม่ใช่เหรอ รีบไปเถอะ เดี๋ยวผมจัดการตรงนี้เอง โอเคโอเค ฝากด้วยนะท่าน เดี๋ยวมา ไปอาบน้ำหน้าวัดก่อน นี่ไอ้หนู มึงเป็นเศรษฐีจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมอาบน้ำคลอง โอ้ท่านจะไปรู้อะไร ถ้าไม่ใช่อภิสิทธิ์ชนอย่างผมฉะไหนเลยจะมีสิทธิ์มาอาบน้ำในเขตอภัยทานละท่าน โอ้จริงของมึงปะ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 รีบไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้หนู ขากลับเนี่ย หาของมาถวายผมหน่อยสิ ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว มันจะกินอะไรอะ อะไรก็ได้ ส้มตำไหม ไม่เอา มันเผ็ดไป แล้วจะกินอะไรอะ อะไรก็ได้ อืมข้าวผัดไหมข้าวผัด ธรรมดา พิซซ่าล่ะ ของฝรั่งผมไม่สันทัด จะกินอะไร โธ่ไอ้หนู อยากซื้ออะไรก็ซื้อมาเลย เดี๋ยวซื้อมาไม่ถูกใจแล้วก็โกรธอีกป่ะไอ้หนูนี่ ผมเนี่ยไม่ใช่คนเรื่องมาก จัดมาเลยกวนตีนหึอะไรนะไอ้หนู อ๋อ บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อตีนไก่มาถวายละกัน ตีนไก่เหรอ อย่าบอกนะว่าไม่เอาอีก เอาเอาสิไอ้หนู แหมช่างรู้ใจ เห็นไหมผมเนี่ยไม่เรื่องมากเลย มึงซื้ออะไรมา ผมก็กินหมดนั่นแหละอ๋อโอเคโอเค ไปละเดี๋ยวมา บ้านพี่อยู่ฝั่งกระโนนบ้านน้องอยู่ฝั่งกระนี้หัวกระไดชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาเร็วสิข้ามคลองรักกันรักกันเย้ กระผมเองแหละท่านเศรษฐี หุยตกใจหมดเลย มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะท่านกำนัน ท่านก็แช่ไข่เพลินคงไม่ทันสังเกตเห็นผมเอง ว่าแต่มีอะไรเอาไว้คุยกันตอนฉันอาบน้ำเสร็จแล้วไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ละท่านผมใจร้อน เอ้า มีอะไรก็ว่ามา คือท่านจะเล่นแรงไปหรือเปล่า หืม ถึงกับเอาระดับ manager ของสวรรค์ลงมาจัดการยายหลานแบบนี้เนี่ยมันไม่เกินไปหน่อยเหรอท่าน รู้ได้ยังไงเรื่องนี้ นกมีประตูหูมีตานะท่าน หืม ปิดบังอย่างไรก็ไม่มิดหรอก โอ้ ก็ช่างเถอะ ผมไม่คิดจะปิดบังอยู่แล้ว พวกเราก็คนกันเองทั้งนั้น ผมจะไม่ยอมให้ท่านทำแบบนี้นะท่านเศรษฐี นี่อย่าบอกนะว่าจะยอมขัดกับผมเพราะเรื่องแค่นี้ ผมไม่อยากจะมีเรื่องกับพวกท่านหรอก แต่ต่อไปนี้ผมจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก ที่ตัดสินใจดีแล้วเหรอผลประโยชน์มหาศาลรออยู่เลยนะกำนัน ผมตัดสินใจแล้วท่านเศรษฐีปล่อยผมไปเถอะนะ อ่าก็ได้ก็ได้ แต่ท่านต้องรับปากนะว่าอย่ามาขวางปฏิบัติการครั้งนี้เด็ดขาด ได้เลยสบายมาก ผมไปก่อนนะท่าน หืม อะไรวะนั่น เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เมื่อเมื่อกี้ผมดำลงไปเห็นลูกไอ้ช่อนมันว่ายมาพอดีเลยท่าน ไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงวางขาท่านพอดีเลย <laughs> อีไอ้กำนวย ล้อเล่นนะท่านผมไปจริงๆแล้วนะ ไอ้กำนัน ล้อเล่นเรื่องอะไรไม่ล้อเล่นมาล้อเล่นเรื่องนี้ ฮัลโหล อัวมีงานให้ลือทำ ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำว่าฉันเดิมไม่ได้ I am Ferrari แค่นี้ก็สบายใจแล้วเราถึงจะเป็นห่วงป้าทองสุขอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าเรารอดมาได้ ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้อีก กลับบ้านไปอยู่กับแมวดีกว่าอืมเสียงอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยช่วยด้ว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 ย ฮิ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  ส่งติ่งไรเหลียว เฮ้ยพี่น้องส่งติ่ง พวกลือจะทำอะไร กูกำลังไปขักผมก็อยู่คุยล่ะ พวกว่าไม่อยากทั้งเลย เห็นเป็นพวกเรือกังแท้ๆก็อยู่เลี้ยว ไอ้สาเฮ้ยเอาอย่างงวยหรือว่าอาติง เฮียอาให้เราหุ้มกำลังหน่วยไปจากกลางอ่ะ แค่อุ้งสังขารตัวเองก็ไม่ลุกอยู่แล้วจะอุ้งควยไปไหนวะ แล้วเราเอาไงกันเฮีย จุกไฟเผาแม่งตรงนี่เลยดีกว่า โอ้โหฉลักไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเฮีย เอ๊ะไอ้สาชิบหายเลยมึงหวยไปหน่วยวะ
ไอ้ยาจิไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายเฮ้ยรอดมาได้หวุดหวิด โอ้ยขอบใจจริงๆเจ้าปู่ที่ช่วยฉันไว้ ตอนนี้ฉันคงอยู่หมู่บ้านนี้ไม่ได้แล้ว ต้องหนีไปสักพัก เฮ้ย มึงมองหน้ากูทำไมเนี่ยไอ้ปูด เออเออรู้แล้วนะ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยสองยายหลานของแกให้ตอนนี้ขอเอาตัวรอดก่อนนะ
ยาย ฝนตกไม่หยุดเลยสองวันสองคืนติดต่อกันแล้วนะเนี่ย
เออ
แต่ก็ว่าแต่ยาย ยายไม่สงสัยเลยเหรอ
เฮ้อไอ้โกรกมึงก็คิดเหมือนกูใช่ไหม
อืม
ตอนแรกก็คิดว่ากูคิดไปคนเดียวซะอีก
ยายคิดว่าอะไรอ่ะ
อ้าวกูก็สงสัยว่าทำไมเวลาฝนตกมันถึงได้นอนหลับอร่อยแบบนี้วะ
ยาย คิดเหมือนผมเป๊ะเลย นี่ผมนอนเล่นเกมมาสองวันแล้วแม่งโคตรสบายเลย
ใช่ไหมยิ่งเสียงฝนตกใส่สังกะสีเนี่ยโอ้โหหาเอ้ยนอนโคตรฟินเลย
นี่ยาย เวลาฝนตกแล้วเรารู้สึกเหมือนได้กลิ่นหอมของดินเลยนะ ที่เขาเรียกว่าไอดิน ไอดินอะไรเนี่ย มันคืออะไรอะยาย
ไอ้ที่มึงบอกว่าหอมกลิ่นดินเวลาฝนตกเนี่ย นั่นมึงได้กลิ่นของแบคทีเรียเว้ย เวลาฝนตกมันจะฟุ้งขึ้นมาชื่อทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า Petrichor ไอ้กลิ่นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากดินกับฝนหรอกแต่มันเกิดจากจุลินทรีย์ที่ชื่อว่าสเตรปโตไมซิสผลิตสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าจีโอสมิน ไอ้จุลินทรีย์ส้นตีนเนี่ยมันจัดอยู่ในกลุ่มของแอนติโนไมซิสเป็นแบคทีเรียที่พบมากในดินลักษณะรูปร่างมันจะเป็นเหมือนเส้นใยนะเว้ยเหมือนกับฝังใจอ่ะไอ้เส้นใยพวกนี้ก็มีทั้งส่วนที่เจริญเติบโตไปในแหล่งอาหารแล้วก็ชูโดขึ้นไปในอากาศมันสืบพันธุ์ได้โดยการแตกสปอร์ในระบบนิเวศนี่มันก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์กลายเป็นธาตุหมุนเวียนให้กับพืชและสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อาศัยอยู่ในดิน และพอไอ้แบคทีเรียนี่มันตายหาลงไปมันก็จะสร้างจีโอสมินขึ้นมา ในขณะที่ฝนตกลงมากระทบกับพื้นดิน มันก็เกิดการฟุ้งกระจายของสปอร์แบคทีเรียไอ้พวกหานี่แหละล่องลอยขึ้นไปในอากาศพร้อมกับโมเลกุลของจีโอสมินทำให้เราสัมผัสถึงกลิ่นนี้ได้นอกจากแบคทีเรียไอ้พวกนี้แล้ว สารจีโอสมินยังพบในพืชบางชนิดที่จะผลิตออกมาในขณะที่ดินไม่มีน้ำหรือแห้งแล้งเพื่อชะลอการงอกของเมล็ดพืชซึ่งเมื่อฝนตกมันก็จะผสมไปพร้อมๆกันกับสารจีโอสมินที่แบคทีเรียสร้างขึ้นหลังฝนตกมึงก็จะเห็นแมลงกับสัตว์ต่างๆนี่ออกมาจากดินกันยั้วเยี้ยไง
อ้าวแล้วแบบนี้มันไม่อันตรายเหรอ
ก็ถ้ามึงตั้งใจดมเข้าไปมากๆก็ไม่แน่
โอ้ย ยายท้องร้อง
ไอ้ห่ามึงไปเห็นแล้วว่าฝนตกช่วงนี้หยุดทำกับข้าวไปก่อนไปเอาของเก่าๆมากินไป
ผมเบื่ออาหารสำเร็จรูปแล้วดิยาย
แล้วมึงจะหอบเอาพวกมามงมาม่าขนมปังที่เขาไปทำบุญที่วัดมาเก็บไว้ที่บ้านไว้เยอะแยะทำหาเลยวะ
ก็ของมันล้นวัดอะหลวงตาก็ไม่อยู่กำนันเลยให้ขนมาได้และที่สำคัญนะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีเทศมหาชาติผมก็เลยขนมาเพียบเลยกินได้เป็นเดือนเลยยาย
ก็นั่นไงแล้วมึงจะให้กูทำกับข้าวไปทำสกกระเบืออะไรเนี่ยก็ไปกินของที่หอบมาสิกินให้หมดไปเลย
โธ่ยายเราจะมานั่งนั่งนอนนอนแบบนี้ตลอดไม่ได้นะหากิจกรรมทำมั่งดิ
ไอ้ชิบหายทีนี้ทำเป็นขยันขึ้นมาเลยนะมึงเอางี้มาเหยียบหลังกูดิจะได้ไม่เหงา
อ้าวยายไม่เอาอะให้ผมไปนอนอ่านหนังสือการ์ตูนตรงโน้นดีกว่า
มึงนะมึงไอ้เว้น ใช้นิดใช้หน่อยแค่นี้ สองยายหลานนี่มันไม่คิดจะเดือดร้อนอะไรกันเลยหรือไง โอ้ยหายุงก็เยอะชิบหายนี่ไอ้หนู มึงอยากให้ฝนตกไปกี่วันเนี่ย สักเจ็ดวันเจ็ดคืนไปเลยท่าน ผมกลัวจะทนไม่ได้นะสิ ดีสิท่านแบบนั้นก็ตามแผนเป๊ะไม่ได้หมายถึงไอ้สองยายหลานนั่น หมายถึงพวกเรานี่แหละไอ้หนูให้นั่งยุงกัดมาสองวันแล้วแล้วนี่มึงเป็นถึงเศรษฐีมาตั้งแคมป์ก่อไฟกินปลาในคลองแบบนี้ต่อไปแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาวะท่านจะไปรู้อะไร ข้าต้องรีบทำผลงานไม่มีเวลาแล้วอย่าบ่นมากรีบๆทำไปเออ แล้วอย่าลืมที่ตกลงกันไว้ละกันไม่ต้องเป็นห่วงนะผมจัดการสเก็ตรูปของท่านไว้เรียบร้อยแล้วมันต้องอย่างนี้สิวะไอ้หนูเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดสายฟ้าให้แจ่มๆฟาดไปที่หลังคาบ้านแม่งเลยเอาแบบจังๆอืมแผนนี้ใช้ได้เลยท่าน <laughs> รับรองจุดหมายอยู่แค่เอื้อมแล้ว <laughs>
เสียงอะไรนะ เฮ้ยอย่าทำอะไรอาตมาเลยอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติพุทธมะอุทุกขังอนัตตาสัมปจิตชามิ
หลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อเอสเม นี่ผมเอง
อ้าวกำนันนวยนี่ใช่ท่านแน่เหรอ
อ้าวรูปหล่อแบบนี้จะเป็นใครได้เหรอหลวงพ่อ
ไหนโยมลองหยิบเทียนอันนั้นขึ้นมาแล้วดับให้อาตมาดูหน่อยสิ
หลวงพ่อเล่นอะไรเนี่ย
หยุดทำเดี๋ยวนี้
เอออ่ะอ่ะก็ได้ทำไมต้องจริงจังเบอร์นั้นด้วยอ่ะนี่เป็นไง
เฮ้ยก็ยังชั่วหน่อย
แล้วทำไมหลวงพ่อต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
มันกลางป่ากลางเขานะโยม อาตมวยต้องตรวจสอบดูว่าโยมเป็นเสือสมิงแปลงกายมาหลอกอาตมาหรือเปล่า
โอ้โหสุดยอดเลยหลวงพ่อนี่ช่างรอบคอบมากเพราะว่าแต่ถ้าผมเป็นเสือสมิงแปลงกายมาจริงเนี่ยผมจะทำตามที่หลวงพ่อทำไปทำไมหลวงพ่อก็อยู่แค่นี้ผมกระโดดงับก็จบแล้วไหม
เออจริงด้วยสิพอดีอาตมาไม่ทันคิดว่าจะยอมเดินทางมาไกลขนาดนี้ มีธุระอะไรเหรอ
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วหลวงพ่อ
ฮะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
เฮ้ยไม่ต้องเลยโยมเสียเวลาคนดูเขารู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเรารวบรัดตัดความเลย
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้หลวงพ่อต้องกลับไปช่วยยายหลานแล้วนะ
Of course แน่นอนเราต้องออกเดินทางกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอพักก่อนเพิ่งมาถึงเองนะ
ไม่ได้ต้องออกเดินทางตอนนี้มันจะได้ถึงตอนถัดไปพอดีถ้าช้ากว่านี้คนดูด่าอีกไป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 กันเถอะไปช่วยป้าทองสุขกัน
โอ้ชีวิตหน่วยเออ